Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath.
หลากหลาย เมนูความ
My past is filled with things I won't forget.
อร่อยที่เราพร้อมเสิร์ฟผ่านหน้า จอมือถือ
I use them all to push me to my best.
ไม่ว่าร้านนั้นจะอยู่ใกล้ ไกลเรา
So treat the worst of times just like a test.
จะเสาะค้นหา เติมเต็มประสบการณ์ใหม่
If only I could go back in time, I'd tell myself that everything
กับความอร่อย กับมิสเตอร์แท็กอร่อยเว้ยเฮ้ยทาง YouTube Channel
เอาละครับ ตอนนี้มิสเตอร์แท็กนะครับก็มาถึงร้านที่สองนะครับที่นะเราทำคอนเทนต์นะครับว่าอ่ามาตลาดอินดี้นะฮะเราควรจะแวะร้านไหนบ้างนะวันนี้ผมก็จะพาแฟนๆเพื่อนๆนะมากินขนมจีนน้ำยานะฮะเป็นสูตรโบราณนะฮะเก่าแก่เลยชื่อร้านเยตุ่นใช่ไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปคุยข้างในนะฮะแล้วก็ไปลองชิมรสชาติอาหารดูนะครับ มา
เอาละครับคุณผู้ชมมิสเตอร์แท็กก็พานะครับเพื่อนๆแฟนๆมาร้านที่สองนะฮะร้านขนมจีนยายตุนนะครับร้านนี้ขนมจีนอร่อยมากนะครับมีหลายน้ำยาให้คุณลูกค้าเลือกทานเลยนะฮะและทีเด็ดของที่นี่นะฮะก็คือความสดใหม่นะฮะสะอาดมากๆนะครับโดยเฉพาะรสชาติขนมจีนที่นี่อร่อยมากเลยนะครับทางร้านก็จะมีผักสดอย่างนี้นะฮะมาเตรียมไว้ให้คุณลูกค้าได้ทานกันแบบใหม่ๆสดๆทุกวันแบบนี้เลยนะฮะส่วนรสชาติของขนมจีนน้ำยาไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เราสั่งนะฮะเป็นแบบตีนไก่มาทานด้วยนะครับยิ่งอร่อยแน่นอนนะครับร้านขนมจีนยายตุ่นนะครับฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งร้านนะครับคุณผู้ชมครับ
อ่าขนมจีนยายตุ่นนะก็นะได้การสืบทอดนะจากเจ๊แอ้นะครับที่มาขายขนมจีนที่ตลาดอินดี้นะนี่เป็นอีกหนึ่งร้านที่มิสเตอร์แท็กนะครับแนะนำให้แฟนๆเพื่อนๆที่มาเที่ยวตลาดอินดี้ลองแวะมากินกันดูเดี๋ยวมิสเตอร์แท็กก็จะชิมให้ดูนะอันนี้จะเป็นน้ำยากะทินะฮะเราก็จะเพิ่มตีนไก่นะครับแล้วแต่ใครอยากสั่งท็อปปิ้งแบบไหนนะมีไข่ต้มมีตีนไก่เพิ่มลูกชิ้นเพิ่มเส้นได้หมดเลยนะสำหรับใครที่ทานจุชอบทานแบบไหนก็จะมีเครื่องปรุงมาปรุงให้ตรงนี้นะมีน้ำพริกป่นนะครับแล้วก็จะมีน้ำปลาแล้วก็มีผักสดๆนะครับเดี๋ยวมิสเตอร์แท็กจะลองชิมกันดูนะครับก็จะเป็นยังไงนะ เป็นขนมจีนน้ำยานะสูตรโบราณที่ร้านนะก็จะมีน้ำยาน้ำเงี้ยวนะมีน้ำยากะทินะครับน้ำยาเขียวหวานเขียวหวานไก่นะครับผมแล้วก็ยังมีน้ำยาอ่า น้ำยาอีกเยอะเลยนะที่ที่เรายังพูดไม่หมดนะครับ เพราะว่านะครับที่ร้านนี่มีทั้งหมดห้าหกหม้อเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชิมน้ำยากะทิดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ ผักที่นี่ก็สดนะน่าทานมากเลยนะครับ อืม โอ้คุณผู้ชมครับ คือความเป็นกะทิอ่ะ มันมันมันอ่ะอร่อยอ่ะคือกลิ่นกะทิขึ้นเลย อร่อยมากนะฮะ เอาละครับหลังจากที่เข้ามาในร้านแล้วนะครับ ก็เราเชิญเจ้าของร้านนะครับ มาคุยกันหน่อยเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยชื่อ
อ่าจริงๆแล้วร้านชื่อร้านขนมจีนยายตุ่นนะคะแต่พี่ไม่ได้ชื่อตุ่นนะคะเออตุ่นนั่นคือชื่อคุณแม่แม่เป็นคนทำ
อ๋อ เป็นสูตรของคุณแม่
ใช่ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อว่าขนมจีนยายตุ่น
ยายตุ่นใช่
นี่เป็นที่มาของชื่อร้านคุณพี่แนะนำตัวหน่อย
อ่าพี่ชื่อแอ้นะคะ
พี่แอ้นะครับผมปกติทำอะไรอยู่ไปไงมาไงถึงได้มาทำขนมจีนขายครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเริ่มต้นที่ที่พนักงานบัญชี
เป็นพนักงานบัญชีอุ้ยไม่ธรรมดานะ
ใช่แล้วก็ แล้วก็ทำงานมาละยี่สิบกว่าปีอ่ะแล้วพี่ก็แบบ
ยี่สิบปี
รู้สึกแบบเต็มที่แล้วก็เลยเอาลาออก
ครับผม
แล้วพอดีคุณแม่เขาก็มาทำร้านนี้ก่อน พี่ก็ลาออกมามาช่วยแม่ขาย
อ๋อ ครับ
ขายขายของและจริงๆอาชีพพี่ก็มีอาชีพอื่นด้วย
อ๋อเหรอฮะ
พี่ทำฟรีแลนซ์เป็นบรรณาธิการหนังสือ
อ๋อ
ก็คือมันไม่ได้ขายในหนังสืออย่างเดียว
ว้าว
พี่เป็นบรรณาธิการหนังสือด้วยแล้วก็เป็นเนี่ยแล้วก็ ขายดนตรีด้วยอีกอย่างหนึ่งณณตอนนี้เรา คือยังไงอะเศรษฐกิจอย่างนี้เราต้องมีหลายๆอาชีพเพื่อรองรับ
โอ้ดีครับถือว่าเป็นการวางแผนชีวิตที่
ใช่ ใช่
ที่ดีมากๆครับคุณผู้ชมครับนะพี่แอ้นะครับ ก็วันนี้นะเรามาชิมขนมจีนที่นี่มี น้ำยาอะไรที่ลูกค้าชอบที่สุดหรือว่า
ก็ส่วนใหญ่นะคะถ้าเป็นแบบเอ่อ น้ำยาที่ลูกค้าชอบที่สุดคือน้ำยากะทิค่ะ
กะทิเนาะกลางๆก็คือภาคใต้ภาคกลางอีสานก็กะทิครับ
ใช่ใช่เพราะว่า ใช่ เพราะว่าอย่างเอ่อร้านเราเนี่ยเราไม่ได้เป็นน้ำยากะทิไก่เป็นน้ำยากะทิปลา
อ๋อใช้ปลาอะไรครับ
ปลาทะเลค่ะ
เป็นปลาทะเลเนาะเป็นสูตรของทางร้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมอืม
ร้านค่ะ
ใครอยากลองชิมก็ต้องมาที่นี่เท่านั้นนะฮะสำหรับร้านขนมจีนยายตุ่นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ตลาดอินดี้ดาวคะนองนะฮะ แวะมาใครมาตลาดอินดี้มาเดินเที่ยวนะครับ ต้องแวะมาสั่งร้านนี้คือเปิดมาตั้งแต่ตั้งแต่ตลาดเปิดครับ
เออน่าจะประมาณสัก ก่อนโควิดประมาณสักสองปีอะประมาณ
สองปีแล้วนะที่
ใช่ใช่ประมาณสักสี่หรือห้าปีได้แล้วอะค่ะ
คุณผู้ชมมาสังเกตนะฮะร้านทั่วๆไปอ่ะถ้าอยู่ในช่วงโควิดอยู่ไม่ได้นะฮะถ้าไม่เจ๋งจริงไม่แน่จริงรสชาติไม่ดีจริงไม่อร่อยจริงนะผมบอกได้เลยฮะเดี้ยงทุกรายแต่นี่ทำไมยืนหยัดฝ่าโควิดมาได้จนถึงทุกวันนี้นะฮะ
ใช่
ลูกค้าเข้าเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เนาะที่ผมผ่านมาก็เห็นลูกค้ามานั่งทานกันเยอะมากนะฮะลูกค้าติดนะเพราะรสชาติเขาแน่นอนนะเป็นสูตรคุณแม่เนาะคุณยายตุ่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้มิสเตอร์แท็กมาที่ร้านนะครับพี่แอ้นะครับก็อย อยากจะมาลองชิมนะครับพี่แอ้อยากจะนำเสนอรสชาติอะไรดีขนมจีนอะไรดีวันนี้ครับ
อ่าก็เป็นกลางกลางก็คือขนมจีนกะทินี่แหละค่ะ
เป็นน้ำน้ำยาขนมจีนกะทิ
ใช่ค่ะ
มีตีนไก่ด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะสามารถเพิ่มขาไก่ได้นะคะ
อ๋อเป็นขาไก่อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มขาไก่นะครับ
อ่าได้ค่ะ
แล้วก็ที่เนี่ยถ้าไม่อิ่มหรือคนที่ชอบทานจุๆก็สั่งเป็นเส้นขนมจีนเพิ่มได้ด้วย
ใช่ค่ะมีพิเศษเพิ่มเส้นเพิ่มลูกชิ้นหรือใส่ขาไก่เพิ่มเลือดได้หมดทุกอย่างค่ะ
มีท็อปปิ้งพวกนี้ให้ลูกค้าเลือกนะครับรวมไปจนถึงมีไข่ต้ม
ใช่ค่ะ มีไข่ต้มด้วยค่ะ
อ่าแล้วก็ผักสดนี่ก็ไม่อั้นบุฟเฟ่เลย
ใช่ค่ะ
ใครชอบทานผักสุขภาพดีนะทานผักก็เนี่ยเขาจัดไว้เต็มที่เลยสะอาดสดใหม่ทุกวันเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปจ่ายตลาดทุกวันนะมีผัก
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่เก็บค้างเนาะของใหม่นะครับน้ำยาก็ทำใหม่ทุกวันนะเจ๊เนาะ
ไม่ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวรบกวนเจ๊นะครับเป็นน้ำยากะทิตีนไก่
ได้ได้ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันขอบคุณมากนะครับเจ๊ครับเดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับไปที่มีเพจร้านไหม
ได้ค่ะ ค่ะ อ๋อไม่มีค่ะแต่สามารถสั่งผ่านอ่าแพลตฟอร์มของ
ว่า
Delivery ได้นะคะมีทั้ง Shopee Robinhood แล้วก็ ไลน์ แมน ค่ะ
อ่าค่ายนี้
สามอย่างอะค่ะ
โดย search ชื่อร้าน
เข้าว่าขนมจีนยายตุ่นได้เลยค่ะ
อ่านี่นะฮะชื่อขนมจีนยายตุ่นตามนี้นะฮะ search ไปนะฮะที่
อ่า ไลน์ แมน Shopee
ไลน์แมน
แล้วก็โรบินฮูดค่ะ
โรบินฮูดนะฮะสามค่ายนี้นะก็สามารถสั่งมาที่บ้านได้
ใช่ค่ะ
โอเคนะฮะเดี๋ยววันนี้ต้องรบกวนเจ๊แอ้เนาะมาลองกินกันดูครับ
ได้
แม่คุณผู้ชมครับหลังจากที่ลองกินนะฮะขนมจีนน้ำยาของยายตุ่นนะครับเป็นอ่าน้ำยากะทิโคตรอร่อยขอบอกเลยนะบรรยากาศร้านนะฮะก็จะติดกับอ่าข้างๆก็จะเป็นร้านเปิดเพลงนั่งชิลนะครับใครที่มาเที่ยวตลาดอินดี้นะฮะก็อย่างที่บอกนะครับก็จะมีโซนนั่ง ดื่มนั่งชิมกันนะฮะชิลเอานะครับ ก็แวะมาได้ที่ตลาดที่นี่มีหลายร้านนะครับ ส่วนร้านขนมจีนก็แนะนำเลยสำหรับร้านยายตุ่นนะ ที่นี่นะพี่แอก็มาเปิดขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ยังไงก็แวะมาทานกันนะฝากไว้ด้วยสำหรับร้านขนมจีนยายตุ่นครับ เดี๋ยวเราจะไปร้านที่สามกันต่อเลยครับไปคุณผู้ชมครับลุย